สวัสดีครับ ลุงโอ๋โซล่าเซลล์นะครับ วันนี้วันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นะครับ ตรงหน้านี้ก็คือเจ้า ตู้ ซุปเปอร์นอนนานะครับในที่สุดตู้ต้นแบบของลุงโอ๋ก็ เสร็จสักทีนะครับ ทำอยู่หลายวันนะครับ แล้วการออกแบบก็ใช้เวลาเยอะพอสมควร นี่ให้ดูตู้ใหญ่นะครับ ตู้เล็กข้างๆนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนะครับ ที่ตั้งชื่อก็คือเป็นซุปเปอร์นอนนานะครับ คลิปก่อนก็ได้คุยไปแล้วนะครับ หลักการทำงาน เบื้องต้นของเจ้าซุปเปอร์นอนนานี้ก็สามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปที่ก่อนจากคลิปนี้นะครับ นี่ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ตู้ที่ใช้ก็เป็นตู้ขนาดเดียวกับตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือตู้เบอร์ 3กว้าง 40 เซน สูงเนี่ยยาวแบบนี้นะครับ 57 เซนแล้วก็ความลึกลงไป 20 เซนนะครับ ใช้ตู้เบอร์ 3 ใช้ตู้ขนาดเดียวกับ ตู้อินเวอร์เตอร์ off-grid hybrid เลยนะครับเนี่ยดูภายนอกก่อนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านล่างก็จะมีพัดลมเหมือนกับตู้อินเวอร์เตอร์ off-grid hybrid นะครับ ดูดลมด้านในเป่าออกด้านนอกนะครับ แล้วก็ จะมีเคเบิล grand เบอร์ 19 นะครับ ใส่สาย 10 หรือว่าสาย 16 2 เส้นได้สบายๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ สาย PV เข้านะครับ ด้านในจะมีป้ายบอกนะครับ สาย PV ตรงนี้ก็เป็นสาย ต่อจ่ายโหลดก็คือจ่ายไฟ AC ออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสายแบตเตอรี่นี่สายแบตเตอรี่ ส่วนใหญ่แล้วจะ ใช้เส้นใหญ่นะครับ เราก็จะให้ช่องละเส้นเลยนะครับ นี่ บวกลบจะใส่ช่องไหนก็ได้ครับ ด้านในก็มีป้ายบอกนะครับ นี่ก็ รูปร่างภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ตอนนี้ยังไม่ต่อไฟเข้าระบบนะครับ ก็ให้ดู การเดินสายนี่การเดินสายแล้วก็สายแบตเตอรี่เราใช้สายขนาดเบอร์ 10นะครับทองแดงแท้เต็มนะครับ ทองแดงเต็มนะครับนี่ สังเกตสายแบตเตอรี่กับสายไฟจะ ขนาดคนละเรื่องกันเลยนะครับสายแบตเตอรี่จะเส้นค่อนข้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีป้ายบอก หลักๆที่ทำงานอยู่ก็มี MPPT นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆอีกสักครั้งนะครับ MPPT ก็คือ charger นะครับ charger จะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ มีแบบ MPPT แบบนี้แล้วก็มีแบบ PWM นี่MPPT นี่เขาจะทำงานได้เก่งกว่า PWM นะครับ ก็ผมเลยเลือกใช้ MPPT นะครับ ก็ สามารถไปดูตามช่อง YouTube ได้นะครับ ที่เขาเปรียบเทียบ MPPT กับ PWM นะครับ ก็ใช้ MPPT อันนี้ขนาด 60 แอมป์นะครับนี่สามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 60 แอมป์ แล้วก็แรงดันที่เขารับได้จากแผงเป็นแรงดันที่กว้างมากนะครับที่ผมใช้อยู่ก็ 60 โวลต์เข้ามาในตัวเขาก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เขาได้สูงสุดถึง 480 โวลต์นะครับนี่จาก 60 จนถึง 480 กว้างมากนะครับ กว้างมากแบบนี้เป็นข้อดียังไงเป็นข้อดีก็คือเราเลือกใช้แผงได้ง่ายมากนะครับหนึ่งแผงแผงไฮโวลต์เขาก็ทำงานเลยนะครับแผงไฮโวลต์หนึ่งแผง600 วัตต์ไฮโวลต์หนึ่งแผงก็แรงดันมาประมาณ 80 โวลต์เลยครับนี่แผงเดียวเขาก็ทำงานแล้ว2แผงก็ได้3แผงก็ได้4แผง5แผง6แผงก็ได้นะครับ7แผงก็ได้8แผงก็ได้นะครับหรือว่าจะ9แผงก็ได้นะครับก็เป็นแผงธรรมดาที่มา50 โวลต์เห็นไหมครับ50 59 45แรงดันมา450ก็เขายังรับได้นะครับ ก็คือข้อดีของเขานี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับสำหรับตัวอินเวอร์เตอร์ก็ ดึงไฟจากแบตแล้วแปลงออกมาเป็นไฟ AC 220 โวลต์ให้เราใช้งานนะครับนี่หน้าที่ของเขามีแค่นี้เอง ตัวนี้ก็ขนาด 5,000 วัตต์นะครับแต่เราก็จะใช้ให้จะกำหนดให้ใช้ประมาณไม่เกิน 3,000 วัตต์นะครับคล้ายๆกับตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะกำหนด อยู่ตรงที่ Sino timer นะครับนี่ Sino timer เป็นตัวกำหนดแรงดันและกระแสนะครับผมก็จะตั้ง Sino timer อยู่ที่ 14 แอมป์เหมือนเดิมเหมือนกับตู้อินเวอร์เตอร์เลยครับ 14 แอมป์ถ้าเกิดดึงโหลด ใช้เกิน 14 แอมป์ Sino timer นี่ก็จะตัดไม่จ่ายไฟออกนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้เจ้าอินเวอร์เตอร์เสียหายได้ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูถึงป้ายนะครับ หลักๆก็อธิบายเจ้า2ตัวนี้แล้ว อธิบายจากด้านบนลงล่างเลยแล้วกัน ตัวนี้ก็โมดูลต่ำตัดเต็มต่อนะครับก็เคยอธิบายไปแล้วตัวนี้เป็นตัว modify นะครับดัดแปลงฝั่งนี้เป็นสวิตช์นะครับดัดแปลงเป็นสวิตช์นะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับกดดู ย้อนหลังไปได้นะครับสำหรับโมดูลต่ำตัดเต็มต่อดัดแปลงนะครับนี่ก็ทำหน้าที่เช็ค แบตเตอรี่ว่ามีอยู่เท่าไหร่ผมตั้งอยู่ที่ ตู้นี้เป็นตู้ระบบ 24 โวลต์นะครับ24 โวลต์เดี๋ยวผมจะ เพิ่มสติกเกอร์ไปให้นะครับตรงนี้ว่าเป็น 24 โวลต์เวลาผู้ใช้งานจะได้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับว่าเวลาเสียบแบตเข้ามาต้องเป็นแบตระบบ 24 โวลต์นะครับถ้าเกิดท่านใดสั่งเป็นระบบ 48 โวลต์ตัวนี้ก็จะ 5,000 วัตต์เหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับแล้วก็สติกเกอร์ผมก็จะติดให้เป็น 48 โวลต์นะครับเพื่อ จะได้ไม่งงนะครับ ผมจะตั้งต่ำตัดอยู่ที่ 23 โวลต์นะครับนี่ต่ำตัดอยู่ที่ 23 โวลต์แล้วก็เมื่อแบต เต็มขึ้นมาจนถึง 26 โวลต์เขาก็จะต่อให้อินเวอร์เตอร์ ใช้งานนะครับใช้งานได้ถ้าเกิด เมื่อแบตต่ำลงไปถึง 23 เขาจะตัดนะครับอินเวอร์เตอร์นี้ก็จะดับดับก็จะไม่มีไฟจ่ายออกจากตู้นะครับ แต่ว่าเจ้า charger MPPT ตัวนี้ก็ยังชาร์จไฟลงแบตอยู่นะครับแค่เขาตัดไม่ให้จ่ายไฟออกเมื่อ charger MPPT ชาร์จ ลงแบตไปเรื่อยๆจนแบตเพิ่มมาเป็น24 25 26พอแบตมาถึง 26 โวลต์เมื่อไหร่เจ้าโมดูลต่ำตัดนี้ก็จะต่อให้นะครับต่อให้ก็ MPPT ก็ไอ้เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานนะครับนี่ก็จะจ่ายไฟ AC 220 โวลต์ออกจากตู้นี่หลักการก็ประมาณนี้นะครับ แบตเต็มเราก็จะตั้งอยู่ที่ตัวนี้นะครับแบต เต็มเท่าไหร่ตัวนี้จะตัดเราสามารถตั้งค่าได้ครับตั้งเป็น auto ก็ได้นะครับระบบ 24 โวลต์นี่ก็ แบตประมาณ 28 โวลต์เต็มนะครับหรือว่า 27.5 นะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ ป้ายกันนี่ฝั่งนี้รูนี้รูแรกครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ คือรูที่ใส่สาย PV in นะครับนี่ PV in ก็คือสายที่มาจากแผงโซล่าเซลล์นั่นเองเราต่อแผงโซล่าเซลล์จะเป็นรถแคมปิ้ง1แผง2แผง3แผงหรือว่าจะใช้ที่ขนำ4แผง5แผงหรือว่าจะเอาไว้ใช้ที่บ้าน7แผง8แผงได้หมดนะครับมาตรงนี้นี่เสียบขันเข้าแบบตรงนี้เลยไฟออกมาผมจะมีป้ายบอกว่า ไฟจากแผงเห็นไหมครับนี่เบรกเกอร์ตัวนี้ก็คือคุมไฟจากแผงเมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นปึ้ง ไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่ MPPT นะครับนี่สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูป แผงโซล่าเซลล์อยู่นะครับตรงนั้นอ่ะ มาถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวกันฟ้านะครับกันฟ้าผ่าก็คือจะขนานกับ เจ้าเบรกเกอร์ DC นะครับนี่ขนานกัน บวกลบ ขนานกันอยู่นะครับเพื่อกันฟ้าผ่าจุดนี้เราก็ต่อลงดินนะครับนี่จุดนี้ต่อมาเส้นนี้แล้วให้ออกไป ทางเดียวกับช่องนี้นะครับต่อนี้แล้วก็พอออกมาเราก็ไปต่อกับทองแดงแท่งทองแดงครับปักลงดินให้ ความยาวสัก1เมตร80ก็ยังดีนะครับ1เมตร 1เมตร80เซนเราก็เอาสายไฟสักสายเบอร์4ก็ได้นะครับ ต่อเข้าไปแล้วก็ต่อแล้วก็ ปักแท่งทองแดงไว้อันนี้เขาเรียกว่า สายกราวหรือสาย กันฟ้าผ่านะครับตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้เป็น Sino timer ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวควบคุมแรงดันกระแสหลายๆคนก็คงได้ใช้กันอยู่บ้างแล้วนะครับควบคุมแรงดันกระแสเราจะตั้งกระแสอยู่ที่14แอมป์เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใช้ ไอ้ตัวนี้จ่ายให้โหลดนี่จ่ายออกจ่ายโหลดออกทางนี้นะครับ จ่ายไปถ้าเกิดเราใช้โหลดเยอะๆเกิน14แอมป์ Sino timer นี้ก็จะตัดนะครับตัดแล้วก็จะหน่วงเวลานะครับ Sino timer สามารถหน่วงเวลาได้ เขาจะหน่วงเวลาเราก็จะตั้งเวลาผมก็จะตั้งเวลาไว้เยอะๆนะครับ ประมาณสัก1นาที2นาทีหรือว่า3นาทีนะครับ จะตั้งไว้ประมาณสัก3นาทีเลยนะครับ กว่าจะให้เขา มาต่อระบบให้นะครับ เพราะว่า พอตัดไปตัวอินเวอร์เตอร์จะได้ เตรียมตัวหรือว่าโหลดที่เราใช้ก็จะได้เบาลงนะครับ และเขาก็ตัดถ้าเกิดให้เขาตัดแล้วก็ต่อเร็วๆนี้อาจจะเป็นผลเสียกับอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ ก็ทิ้งช่วงระยะหน่อย ให้เขาหน่วงเวลานานๆหน่อยก่อนที่จะ กลับมาต่อระบบให้นะครับ ตัวถัดมาก็เป็น เบรกเกอร์ AC 220 โวลต์นะครับนี่ไฟที่มาจาก อินเวอร์เตอร์ก็วิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์ AC ตัวนี้เมื่อเราเปิด เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นไปนี่ผมจะเขียนว่า ไฟจ่ายออกนะครับเห็นไหมครับไฟจ่ายออกถ้าเกิดเราเปิดตัวนี้ไฟก็จะจ่ายออกครับออกมานี่แล้ววิ่งเข้าหัว Sinotimer ออกจาก Sinotimer นี่มาเข้า terminal ตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับ ไหนแล้ว นี่ ซูมเยอะเกินไป เติร์ด ประมาณนี้ พอไฟที่ออกจาก Sinotimer นี่วิ่งเข้ามานี้ที่ terminal ตรงนี้ผมก็จะมีป้ายเห็นว่า L N ด้านนี้แล้วก็มีป้ายบอกว่าจ่ายโหลดก็คือไฟ AC 220 โวลต์นะครับจ่ายออกไปนี่ ก็ฝั่งนี้ จ่ายออกไปเป็น AC out นะครับตรงนี้ 220 โวลต์จ่ายออกให้โหลดก็มาออกทางช่องนี้ แล้วก็ 2 ช่องนี้ก็เป็นไฟสายแบตเตอรี่นะครับเข้าไปแดงบวกดำลบเราเข้ามาต่อตรงนี้นี่ก็จะมีป้ายบอลครับเขียนว่า แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่แล้วก็แดงบวกลบนี่แดงบวกดำลบ ต่อตรงนี้แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยครับการต่อใช้งานมีแค่1จุด2จุด3จุด เสร็จเลยนี่การ เมื่อเราต่อแบตเตอรี่ไฟแบตเตอรี่จะแยกเป็น2ทางนี่ถามว่าทำไมต้องทำเบรกเกอร์นี้2ตัวนะครับนี่ ตัวเดียวได้ไหมตัวเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่ให้2ตัวนะครับเพราะว่าบางครั้งเราอยากจะปิด เครื่อง อินเวอร์เตอร์เราก็สามารถ ปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ตัวนี้มันควบคุมไฟที่ไปอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับเราปิดเบรกเกอร์ตัวนี้แต่เบรกเกอร์ตัวนี้เรายังเปิดอยู่ เบรกเกอร์ตัวนี้เปิดอยู่แสดงว่าไงครับแสดงว่าเรายังสามารถชาร์จลงแบตได้เห็นไหมครับนี่ไฟที่มาจาก MPPT สมมติจะเป็นกลางวันอยู่ก็รับไฟจากแผงโซล่าเซลล์แล้วเขาก็วิ่งมานี้วิ่งมานี้เห็นไหมครับเขาก็ชาร์จลงแบตได้ทั้งที่เราปิด อินเวอร์เตอร์อยู่สมมติเราอยากจะซ่อมแซมหรือว่า มีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการปิดอินเวอร์เตอร์เราสามารถชาร์จไฟได้ ถ้าเกิดเบรกเกอร์นี้มีแค่ตัวเดียวถ้าเกิดเราปิด เราก็ไม่สามารถชาร์จไฟได้ครับอินเวอร์เตอร์ก็ดับ MPPT ก็ชาร์จไฟไม่ได้ เพราะว่า เป็นเบรกเกอร์มีแค่ตัวเดียวนี่ผมใส่ให้ 2 ตัวเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับบางครั้ง เราไม่อยากเป็นช่วงกลางคืน เราไม่อยากจะเปิดอินเวอร์เตอร์เราไม่อยากจะเปิด MPPT แล้วเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเปิด MPPT ช่วงกลางคืนครับ แต่ว่าแบตเรายังมีเหลืออยู่ เราก็ปิด MPPT ได้ปิดเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยแต่นี้ก็เปิดไว้ เจ้าอินเวอร์เตอร์เขาจะดึงไฟจากแบตไปทางนี้ดึงไฟใช้ไปเรื่อยๆนี่ ในช่วงกลางคืนครับเราใช้จน แบตต่ำลงมาถึง 23 โวลต์เจ้าตัวนี้ก็สั่งให้อินเวอร์เตอร์ปิดอินเวอร์เตอร์ก็ดับไฟก็จะไม่มีออกจากตู้นะครับนี่หลักการทำงานเบรกเกอร์ 2 ตัวนี้ผมก็จะติดป้ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับว่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่ แต่โอเค อธิบายมาก็พอสมควรนะครับ นี่หน้าตาของซูเปอร์นอนนาก็ได้ คลอดแล้ววันนี้นะครับ นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ ผมจะเลื่อนกล้องช้าๆนะครับ ก็มีพัดลมนี่มีพัดลม 1 ตัว220 โวลต์ AC นะครับ เมื่อมีไฟจ่ายออกจากตู้เมื่อไหร่พัดลมนี้ก็จะทำงานเมื่อนั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่จ่ายไฟออกจากตู้พัดลมนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็ควบคุมโดยเบรกเกอร์ตัวนี้ครับหรือว่าชิโน timer นะครับนี่พอไฟออกมา จากชิโนก็เราเอาพัดลมมา จ้ำไว้ตรงนี้ เมื่อไฟออกจากชิโน timer เมื่อไหร่ก็คือจ่ายโหลดเมื่อไหร่พัดลมก็จะทำงานเมื่อนั้นนะครับอ่ะ ก็อธิบายมาพอสมควรนี่หน้าตาก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับอาจจะมีมุมมืด บางจุดนะครับที่มองไม่ค่อยชัดนะครับ แสงไฟด้านบนหลังคายังไม่เยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะค่อยเพิ่มหลอดไฟอีกสักดวงนะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ทดลองโดยการปล่อยไฟ เพื่อทดลองว่าการตัดต่อมันจะสมบูรณ์แบบไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเอา ชุดหน้า เสร็จเรียบร้อยอธิบายเสร็จเรียบร้อยเราจะแวะมาตู้เล็กนี้อีกแป๊บเดียวนะครับ เมื่อเรา ใช้ชุดนอนนาบางท่านก็อยากจะ บางท่านก็ถามว่าอยากจะใช้ไฟฟ้ามา standby ได้ไหมนี่ผมก็มีทางออกให้นะครับ สมมุติว่าเราใช้ตู้นี้ไปเรื่อยๆ กลางวันเรามีพลังงานแน่นอนครับเพราะว่าเรามีแสงแดดแล้วเราก็มีแบตแต่พอกลางคืน แสงแดดหมดเราก็จะดึงไฟจากแบตอย่างเดียวนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ ต่ำจนถึงจุดที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติว่า 23 โวลต์ตู้นี้ก็จะตัดไฟไม่จ่ายไฟออกใช่ไหมครับ นี่เราก็ นำเจ้าตัวเล็กเนี่ย ผมก็จะมีตู้ ATS จิ๋วนี่ผมก็จะทำเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ นี่เทียบตู้นี้กับตู้นี้ดูครับตู้นี้เบอร์3ตู้นี้เบอร์0นะครับนี่ เห็นไหมครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดเดียว ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ ATS นะครับ ก็เราเอาไฟจากตู้นี้ที่ไฟออกมามาเข้าตู้นี้นะครับแล้วก็เอาไฟฟ้าบ้านมาเข้าตู้นี้นะครับ แล้วก็ต่อจ่ายโหลดนี่ สายที่ออกจากโหลดตู้นี้นะครับ ออกจากโหลดมาแวะตู้นี้ก่อนแวะตู้นี้นะก็คือเข้าไป ไฟบ้าน AC 220 โวลต์เข้าไปนี่ แล้วก็ไฟออกจ่ายโหลดจากตู้นี้นะครับจ่ายโหลดไปแอร์พัดลมทีวีตู้เย็นก็จ่ายไป เมื่อ เราใช้ช่วงเวลากลางคืนแล้วแบตเตอรี่เราหมดพอแบตเตอรี่เราหมดใช่ไหมครับตู้นี้ก็จะตัดไฟ ตู้นี้ตัดไฟไม่จ่ายไฟเข้ามาในตู้นี้ พอแหล่งจ่ายที่1สมมุติว่านี้เป็นแหล่งจ่ายที่1นะครับ เมื่อแหล่งจ่ายที่1ไม่จ่ายไฟระบบ ATS เขาจะสลับไปใช้แหล่งจ่ายที่2ทันทีนะ ทุกคนก็เคยพอจะเข้าใจเรื่องระบบ ATS อยู่แล้วนะครับ เมื่อแหล่งจ่ายที่1ไม่จ่ายไฟเขาจะสลับไปใช้แหล่งจ่ายที่2ทันทีแหล่งจ่ายที่2คืออะไรแหล่งจ่ายที่2คือไฟบ้าน AC 220 โวลต์ที่เราเข้ามา standby ไว้ ก็สมมุติว่าแบตเตอรี่หมดในช่วงเวลาเที่ยงคืนสมมุติว่าหมดเที่ยงคืนตู้ ATS ก็สลับไปใช้ไฟบ้าน เพื่อให้เราจ่ายโหลดได้อย่างต่อเนื่องเราก็ใช้โหลดไปจนถึงเช้านะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันครับอันนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ ใช้ไปจนถึงเช้า แล้วก็แสงแดดมาแสงแดดมา เจ้า MPPT ก็จะรับแสงแดดมาแล้วก็ชาร์จลงแบตนะครับชาร์จลงแบตแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังสั่งให้เขาหยุดอยู่ จนถึงแบตเพิ่มขึ้นมาจนถึง26โวลต์นะครับแบตเพิ่มมาจนถึง26โวลต์ตัวนี้ถึงจะสั่งให้อินเวอร์เตอร์เปิดทำงานเปิดปุ๊บนี่ ก็จ่ายไฟเดี๋ยวนะครับ พออินเวอร์เตอร์เปิดปุ๊บจ่ายไฟออกมา ไฟแหล่งจ่ายที่1เข้ามา ATS นี้ก็จะสลับมาใช้ไฟแหล่งจ่ายที่1ก่อนเสมอนะครับถ้าเกิดมีไฟแหล่งจ่ายที่1มาก็สลับมาเป็นไฟภาคโซล่าเซลล์นี่ บ้านเราหรือว่าโหลดของเราก็จะใช้ไฟจากโซล่าเซลล์ อีกครั้งนะครับจะเป็นแบบนี้อัตโนมัติไปเลยเห็นไหมครับข้อดีของ ตู้ ATS ผมไม่สามารถ นำเจ้าตู้ ATS นี้ยัดเข้าไปในตู้นี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามัน แน่นครับเราก็ไม่อยากยัดจนแน่นเกินไปครับเพราะว่าเรื่องระบายความร้อนก็สำคัญมากนะครับผมจะพยายามตั้งอุปกรณ์ให้ห่างๆกันแล้วก็ ให้สะดวกต่อการใช้งานมากที่สุดนะครับ ก็ หลายคนถามกันเข้ามาว่าราคาตู้ซุปเปอร์นอนนานี้เท่าไหร่เดี๋ยวก็บอกไปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่า บอกราคาไปก็คือราคาณวันนี้เท่านั้นนะครับราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับตู้ซุปเปอร์นอนนาก็ราคาอยู่ที่ 13,900 รวมค่าส่งแล้วนะครับ เราจะส่งแบบด่วนให้ลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าเกิดสั่งเจ้า ซุปเปอร์นอนนาหลังๆ ตู้อินเวอร์เตอร์เราจะส่งแบบด่วนนะครับไม่เกิน3วันลูกค้าได้ รับสินค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็การแพ็คของเราก็แพ็คถึง 2 ชั้น 3 ชั้นนะครับ ใส่ลัง 2 ชั้น แล้วระหว่างลังก็จะมีการกระแทกอีก 1 ชั้นก็รวมเป็น 3 ชั้นนะครับ สบายใจได้เรื่องขนส่งนะครับลุงโอส่งไป ขายทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเจ้าตู้นี้แล้วจะซื้อ ควบ 2 ตู้กับเจ้าตู้นี้ลุงโอยังไม่ประเมินราคานะครับ แต่ก็น่าราคาจะไม่สูงเท่าไหร่ ถ้าเกิดซื้อควบเป็นชุดทั้ง 2 ตู้เลยก็จะมีราคา พิเศษให้นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีโอกาสผมก็จะมาทดลองระบบ เจ้าซูเปอร์นอนนา ตู้นี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เปิดกับ Air Inverter ตัวเดิมครับตัวนู้น ช่วงกลางวันนะครับ ใช้เปิด Air Inverter 12,000 BTU นะครับเปิดแล้วเขา ใช้งานเปิด run ไปสักชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงครับ ดูสภาพ การทำงานของเขาว่าสมบูรณ์ดีไหมก่อนที่จะปล่อยขายให้ลูกค้านะครับ โอเค พูดไปพูดมาก็ยาวทุกทีนะครับ ทุกคลิป พูดคลิปสั้นๆ ไม่ค่อยมีนะครับคลิปของลุงโออ่ะโอเค อยู่ในช่วงวันหยุดยาวยังไงก็ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอเดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย